องค์พญานาคนะครับที่เพิ่งสร้างแล้วเสร็จใหม่ๆนะครับ เพิ่งสร้างแล้วเสร็จใหม่ๆนะครับองค์ ปู่พญานาคมุจลินท์นะครับ มันก็ งามนะครับเป็นองค์พญานาคสีทองนะครับสีทองสีรุ้งนะครับ เพิ่งก็ได้สร้างแล้วเสร็จ เพิ่งแล้วเสร็จไปหมาดๆนะครับ ก็ยังบ่ทันได้ถึงบวงสรวงนะครับ ยังบ่ทันบวงสรวงอยู่นะครับ ก็เพิ่งแล้วเสร็จไปใหม่ๆนะครับ เรามาย่างเลาะชมเบิ่งนำกันนะครับ ตัวใหญ่นะครับ องค์ใหญ่เลยนะครับ สีทองนะครับ สูงนะครับ นะครับหันหน้าลงแม่น้ำโขงนะครับ หัน หน้าลงแม่น้ำโขงนะครับ พญานาค องค์ปู่พญานาคมุจลินท์นะครับ ขอพาพี่น้องมาเลาะชม นำกันนะครับเบิ่งความสวยงามนะครับ น่าเกรงขามนะครับ เพิ่งสร้างแล้วเสร็จใหม่ๆ นะครับอยู่ที่วัด โพธารามนะครับบ้านท่าไคร้ อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬ ออกจาก ตัวจังหวัดบึงกาฬมา ประมาณ4 กิโลเมตรนะครับ ก็จะมาถึง วัด โพธารามนะครับบ้านท่าไคร้ นะครับนี่คือด้านหน้านะครับ เป็นก็เตรียมนะครับเตรียม งาน เฉลิมฉลองบวงสรวง องค์พญานาคมุจลินท์นะครับ เพิ่นก็เตรียมงานนะครับก็คงจะเป็นวันที่นะครับวันที่ เห็นผ่านๆมากก็เห็นป้ายพันธิประกาศไว้ครับวันที่5 เมษายนนะครับ2568นี่นะครับ ใกล้ถึงแล้วนะครับเป็น มื้อทำพิธีบวงสรวงสมโภชนะครับองค์พญานาคนะครับมุจลินท์นะครับ ที่เพิ่งสร้างแล้วเสร็จใหม่ๆนะครับ องค์ใหญ่สวยงามนะครับ อยู่บริเวณ วัด โพธารามนะครับ ผมก็ มา ถ่ายให้พี่น้อง ได้เบิ่งได้ชมนำกันนะครับ ถึงความอลังการความ ใหญ่โตนะครับความสวยงามนะครับ ขององค์พญามุจลินท์นะครับ สวยงามนะครับสีเหลืองทองเลยนะครับ แวววาวเลยนะครับ
เดินวนเดินวน
นวลนวล
นะครับ ใหญ่นะครับ หลายคดนะครับ สามคดนะครับ สามารถย่างลอดได้นะครับ สามารถย่างลอดได้เลย ลอดองค์ลำตัวขององค์พญานาคได้เลยนะครับ เป็นพญานาคเจ็ดเศียรนะครับ องค์พญานาคเจ็ดเศียร องค์ใหญ่นะครับ นะครับ เบิ่งย่างอ้อมมาด้านหางนะครับ ด้านหางขององค์พญานาคนะครับ พาพี่น้องเลาะชม เลาะเบิ่งนำกันนะครับ
อาทิตย์ก่อน
นะครับ มาด้านนี้นะครับ มาด้านอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ชมให้มันรอบทุกด้านนะครับ เบิ่งให้เห็นทุกมุมทุกด้านนะครับ จะเห็นความอลังการงานสร้างนะครับ ความสวยงามนะครับ ขององค์พญานาคมุจลินท์นะครับ นะครับ ก็
แต่มันไม่ต่างกันไง
อยู่วัดโพธารามนะครับ บ้านท่าไคร้ อำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬนะครับ ครับ คลิปนี้พาพี่น้องมาชม เข้ามากราบไหว้พระองค์หลวงพ่อพระใหญ่นะครับ แล้วก็แวะลงมาชมองค์พญานาคมุจลินท์นะครับ ที่เพิ่งสร้างเสร็จแล้วเสร็จใหม่ๆนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจากลาไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ